หั่นห้องเฮ็ดหยังบ้านติ
มื้อนี้ฮะ
ห้องเฮ็ดหยัง
พ่ออยู่บ้าน <laughs>
มึงทำงานหยัง
มาแล้วมาอยู่บ้านเฮา
นี่
ครับ พามาเบิ่งงัว มาถ่ายวิดีโอ
อืม
<laughs> โอ้ ได้งัวหลายตัวเนาะ
อืม
เอาตะกี้คือหลายกว่าเก่าอยู่
ขายดิล่ะ
ขายติ
ขายครึ่งพุ่น
ไม่
ขายลูกไปนอกไปนะเบิดละ
ผู้ใดไปบัดนี้
น้องนะบักน้องบักหนึ่ง
ไปเบิดติ
อืม
ป๊าด
เขาบ่เชื่อหรอกนายนะเขาก็บอกหรอก
อืม
บ่อยากได้
ไปประเทศใดล่ะลุง
ผู้หลักที่อันเนี่ยก็ที่ สวิตสวูดอย่างนี้
เออสวิตเซอร์แลนด์น่ะ โอ้ อยู่ไกลบ่ได้เลย อย่ามันเตะ
เลยหรอก
<laughs> ฮะ
เพราะมันคุ้น
เตะ
มันคุ้น
อ๋อ บ่มีคนเอาจักคนที่ไปนอกหมดติ
อืม
ไปสวิตนำไอ้เน่งกันบ่
เออ เดี๋ยวบ่เดี๋ยวตัวพุ่นบ่ล่ะ
อืม
ละหินลาสารควงบ่ล่ะ เขาบอกแล้ว
บ่เอาแล้ว อ๋อ เบิ่งงัวหน่อย โอ้ย มีตัวใกล้ออกบ่ฮึออกหมดแล้ว
ข้ามตัวนึง
เตี้ย
ตัวนึง
อ๋อนี่มาเบิ่งงัว
โลกมันตายตัวนึงออกตาย
เตี้ย แม่นี่เตี้ยอันทันได้ออกนะ
หุ่นแม่ผู้ของเขา
โอ้แม่ขาวๆพุ่นน่ะ งัวอัน เดี๋ยวนี้กลายเป็นงัวพันธุ์นี่ไปเลยเนาะ ตะกี้เป็น งัวแตกเฮา
เขามาขายกันเช้า30พุ่นแหละ
อืม
ขายเป็นไร
โอ้พากันไปนอกหมดแล้ว เดี๋ยวตั้งแต่งัวอันนี้
ขายวัวได้2-3 แสนนึงว่าขายไปละ
เตี้ย
แสนกว่าบาทเด้
เออ
กินน้ำมวยด้วยเนี่ย นี่ ไม่ขายง่ายดอกบัตรที่หน้า
<laughs>
โดเรื่องเอาบ้านก็อยู่ซื้อหรอก
แม่นครับ อันนี้อยู่กันแบบ บ้านนอกเฮาเลี้ยงงัว ปางงัวเนาะ
กินได้มันเท่าละ
อืมปางงัวปางหยัง
เรียนเขาไม่ได้หรอกเท่าแล้ว
น้ำมาแต่ใส่หลายเหรอลุง
คุณมันสลา
น้ำมันออกตลอดติ เออ เอาฮอดหน้านานี่ก็สำบายเลยเนาะ
น้าสองเตี้ยได้อยู่แล้ว
เฮ็ดสองเที่ยก็ได้เด้เนาะ โอ้
รับไปก็ได้ดิ
แม่นคือบ่เฮ็ดเอาโลดลุง
โอ้คือเฮ็ด
มีคนเฮ็ดแต่ขี้คร้านติ ขี้คร้านเด้อติ
มี
ทางพุ่นก็หอมผู้ใดแน่นั่นคือคักคือแน่แท้
ผู้เดียวไปละ
ของหนุ่ย ป๊าด อันนี้กองเฟียง นะ เฟียงไว้ให้งัว เฟียงอัดเฟียงหยังนี่แหละ
อันนั้นฉันเอาหมด
เฟียงอัดก้อน
อยู่เสียท่าอยู่ตามผู้เฒ่าผู้แก่ท่านล่ะ
อยู่กันแบบนี้เลยเนาะ
ไหนเขาทำงานทำบ่ได้
แม่นอยู่
มันเฒ่าหรอก
เอออยู่บ้านคือกันล่ะ
เฮ็ดหยังอยู่บ้านก็อยู่ซื่อ ปากกับพ่อก็ยาก
<laughs> งัวหน่อย
ผมบ่เลี้ยงงัว
ตัวนี้หัวแต่ออกหัวแต่อันนี้ติ คนละแม่หนึ่งแม่หนึ่งกำลังดูดนมตบตบตบตับอยู่ ปวดอ่ะป้านมเห่า ดูดเห่าแห้งแต่ว่าปวดอ่ะ โอ
ยังเลี้ยงนม
้ <laughs>
พ่อเหียงสมือพ่อเหียง
โอ้ย ตามภาษาผู้เฒ่าแล้วเฮ็ดอิหยังก็ งงๆแงกๆนั่นแหละอยู่บ้าน ไปไสบ่ได้พู้น
เท่าแล้วเนาะที่ไหนละผู้ใดก็เท่า
ครับ ลุงนอนนี่คือนอนไหนพุ่น
มันพูด
เออ ขี่แล้วบัดนี้ โกงหางแล้ว <laughs> โปะโปะโปะ
หนาคนเสียสัตว์หนาคน จะหักเขาเนี่ย
หึ
จะเขาหักมัน
มันบ่ฮู้จักดอกเนาะ ป๊าดลุงขายไปบ่แม่นบัก
โอ้
15ตัวหรือ30ตัวบ่
หายไป
ครับ
โอ้10ไปแล้ว
10กว่าตัวเนาะ ว่าปีนั้นผมมาตั้งหลายเนาะ แตกบึ้มๆอยู่
ผมลงไหวแล้วเอาไปผู้ซอย
อืม
ลุยกับมีเรียกงานมันน่ะ
หนุ่ยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
บ้านผู้เหลือ
เด้อยู่นำเมียล่ะติ
ผู้เดียวเว้ย พระมันผู้เดียว ผู้คนเขาบ่มาเขาก็บ่เอา
อืม ตัวผู้ขายยอกหมดติ <laughs> โอ้
ทีเดียว150,000
ละตัวราคาเท่าใดเดี๋ยวนี้ลุง
ไอ้เรื่องครับ20,000ปลายตัวปีกายราคา30,000กว่ากัน
ปีกไก่30,000กว่าอยู่ ปีนี้เรื่องมา10,000กว่าบาท
มันก็บาทอยู่
อืม
ขายบ่ได้แล้วนี่
อืมคือลงคักเด้อ
จักยังรัฐบาลนี่ก็เลยขึ้นอยู่เป็นในบ่ฮู้ งัวพม่าผู้ยังเขาเข้ามาหลาย
อืม
มันแย่งกัน งัวเขามันถืองัวเขาเด้ เขาบุบ หัว บ้านเฮานี่มันแต่ก่อนแพงแหละเดี๋ยวนี้บ่แพงแล้ว
อืม
พอค่าก็ชิ้นราคาเก่าอยู่
<laughs> ราคาส่ำเก่าแต่ว่าอั่นงัวนี่ขึ้นๆลงๆเนาะ
อืม
กินนมดูดตาบตาบ โอ้
นี่สิปล่อยแล้ว
พู้นน่ะห่าวแรงขนาด <laughs>
มันเศร้าบ่เคยกินดอกมันหยาเปียก
หญ้ามันเปียกติ ปล่อยก็ลงลุยในไร่นาเลยติ
นี่แหละ
อืม
ไปใช้ไปดอกขาไก่เนี่ย วันเขายิงไก่ไปตัวนึงเหรอ
เอ้า เขามาลักลอยยิงเอาบ่
เออ
โอ้ แย่อยู่ ซุมทางใดมาเอามาลักลอยเอางัวเราเอิ้นไก่เรา
เฮ้
ซุมทางใดซั้นดอก
บ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้
โอ้คนมุม วันเห็นอยู่วันยิง
อืม
มาประทัดมันเลี้ยงงัว
ซุมมาลักไก่ติโอ้ยเฮ็ดไปทั่วเนาะ
ไก่เทพเลยเหรอไก่ นี่ก็มาแล้วเสีย
<laughs> โอ้ยอยู่กัน
เจ้าของก็ไม่ได้กิน
อยู่จั่งซี้แหล้วเนาะจั่งบ่ได้ยากผู้ใด
เสียสบายดี
ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา
บ่วุ่นวายกับบ้านกับช่อง มีบ้านกับหมู่พวกหลาย
<laughs>
เหล้ากินยาเบื่อ
บ่ดีจักอย่าง